อ่ะพอให้ห้าคือมาลุบๆค่ำๆแท้เนาะเจ้าขนทองขุนทองนี่ ฮะ พอให้ห้า
ครับ
คือลูบคือค่ำแท้
เจ้าขนทอง
เจ้าขนทอง อืม
กะว่าสิเตรียมไป เตรียมไปตัดต่อเฟี้ยง
เพิ่นให้โชคมาตลอดแม่นบ่
โอ้ยจะมันให้คัก
ออกอยู่ในนี่บ่
สิบกว่างวด
สิบกว่างวด
สิบสองงวดถ้าจำบ่ผิด
อยู่นี่หมด
อยู่นี่หมด
ออกอยู่นี่เบิด
มาวันที่
ล่าสุดบ่
เพิ่นมาส่งวันที่สิบเจ็ด
อืม
สิบเจ็ดธันวา พุธที่สิบเจ็ดธันวาจำได้เลย ออก สามศูนย์เก้าเก้า
จ้ะ
มาหอดบ้าน
อืม
อ่า
ข้างนั้น
ข้างนั้น เนี่ยเขียนไว้เลยสามศูนย์เก้าเก้า ต่อมาก็ออกมา ศูนย์สามกับหยังบุลืม มันออกสามตัวหกศูนย์สาม
ค่ะ
ครั้งที่สอง โอ้ยถือมาเบิ่งรูปพี่น้องหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด
สี่หนึ่งอยู่ใส่
เก้า ฮะ
สี่หนึ่งอยู่ใส่คือบ่ลง
สี่หนึ่งมันบ่มีอยู่ในนี่ก็ถือว่า
อ๋อ
งวดสี่หนึ่งมันก็ไม่ห้าสี่หนึ่งอะเด้
อืม
ห้าสี่หนึ่ง
จ้ะ
ห้าสี่หนึ่งสามตัว
อืม
แล้วเมื่อใดมาออกอีกห้าสี่
ค่ะ
รวมแล้วประมาณสิบสองงวดพี่น้องนี่เบิ่งรูปพอยห้าจดไว้ แมนมดอยู่ในนี่ทั้งมดนะครับเนี่ย
ข้ามโค้งแม่นบ่
ข้ามโขง
ออกทั้ง รัฐบาลไทย
ออกเครื่องรัฐบาลไทยรัฐบาลไทยก็
ศูนย์หก
ศูนย์หก
อืม
มันเลยเป็นสิบเอ็ดสิบสอง ครั้งแล้ว
ป๊าดเพิ่นขนเงินขนทองมาให้อีหลีตัวนี้
แมน
ซื้อซื้อเจ้าขุนทองแม่นบ่
แมน
ซื้ออันนั่นเพิ่นซื้อ
ผู้เพิ่นสร้างผู้เพิ่นเฮ็ด
สร้างเพิ่นเนาะแต่ว่าเฮาบ่เอิ้นขุนทอง
เอาสระอูออก เป็น
เจ้า
เจ้าขนทอง
เจ้าขนทอง
ขนเงินขนทอง ขนเงินขนทองมาให้
จ้ะ
มีโชคมีลาภ เอฟ ซี เอฟ ซี ข้าเจ้าจนรู้ว่า พอให้ห้าออกอยู่รถไถอีกแล้วอยู่สัตว์นั่น งวดใดที่ข้าเจ้าบ่ถึงนะ
จ้ะ
ออกอยู่รถไถอีกแล้วว่าสั่น วันเมื่อเช้าเพิ่นยังโทรมาอยู่ดิ เพิ่นผู้เพิ่นจำได้ว่าสิบสองงวดแล้วพอให้ห้าอยู่รถไถพอให้ห้าว่าสั่น รถเจ้าคนท่อง
ค่ะ เอางวดนี้เด้บาทนี่พอยห้า
บาทนี้ มื้อนี้เป็นมื้อวันที่สิบสามแม่นบ่
ค่ะ
หลังจากที่มื้อวานนี่เฮาก็มีโชคกันแล้วนะครับเออขออนุญาตเว้าเรื่องมื้อวานนี่ก่อน
เมื่อคืนนี่
มื้อวานนี่พอไอ้ห้านั่นฝันได้ที่จริงว่าสิหยุดไปหยุดยาวไปฮอดวันที่ยี่สิบเอ็ด
พอหยุดภาคว่าติ
ขอหยุดพัก บาดนี้มาฝันได้
จ้ะ
ฝันได้พอไอ้ห้ากับบ่เป็นทางการดอกก็เลยพิมพ์แล้วก็โพสต์ โพสต์ว่าฝันเมื่อคืนนี่ฝันได้ตัวนี้นะ ก็บ่บอกว่าตำไทยตำลาวนี่ก็ว่าแค่นั้น
ค่ะ
พอห้าก็บ่บ่เฮ็ดเป็นคลิป บาดนี้ แม่ลาดฝันมาถ่ายเสร็จนี่บาดนี้มาเฮ็ดคลิปให้
แม่น
ก็ปรากฏว่า พอห้าให้ ห้าศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์ห้าหนึ่งเก้าหนึ่งห้าสาม
ค่ะ
ได้ห้าสาม
เข้าตรงๆเลย
เข้าตรงๆ เอฟ ซี บางคนบางท่านก็
ตาดอก
ตัดออกบางคนบางคนบางท่านก็ว่า
เพิ่นว่ามันออกแล้ว
ได้ขึ้น
ลดสามงวด
รุดสามงวดน่ะเขาเจ้าได้ขึ้นเมื่อวานนี้มีกำไรพอ
มีกำไรพร้อม เบ้
นะครับ
ยเอา
แต่ว่าส่วนมากเป็นตัวเดิมตัวเก่าบ่เอา ส่วนมาก
ค่ะ
แล้วก็ บางคนก็ว่าบ่ บ่ได้กลับที่จริงพวกบางคนโทรมาถามพอยห้าว่าพอยห้าบ่เห็นนะตัวกระดาษเนาะบ่ได้ถือกระดาษปุ่นอยู่สวนบักฟ้าพุ่น
บอกเพิ่นสามห้า
บอกเพิ่นสามหาก็มี
อืมเพิ่น
ก็บ่กลับ นะครับ อันนั้นก็ถือว่า ดวงก็แล้วกันเนาะ
ค่ะ
บัดนี้มื้อนี้ในคลิปนี้น่ะ ก่อนจะไปได้ฝันพอยห้ามืออื่นวันพรุ่งนี้
ค่ะ
พอยห้าก็เลยอยากมา เอาแต่เฉพาะเจ้าขนทองนี่ สะก่อน เป็นตำลาว
เรือตัวใดบ่ทันได้ออกแม่นบ่
เหลือตัวใดบ่ทันได้ออก
อืมพอยห้าเลยสิมาจับคู่ให้
เลยมาจับกูให้ตัวที่
ลองเบิ่ง
ตัวที่มันเป็นตาออก มันเป็นตาเข้าวันพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ
ก็เลยว่าอย่าว่าเป็นหลายคลิปเด้อนะครับเกิดว่าพอยห้าฝันตรงกันกับอยู่ในนี่มื้อนี้ ก็เสีย ก็สิว่าเพิ่มก็สิเป็นตัวเดียวกันก็ได้ นะครับต้องรอฝันก่อนแต่ว่าในคลิปนี้เกี่ยวแก่กับ เจ้าขนทองอย่างเดียวนะครับตัดออกมาจากนี้ให้พี่น้องได้เห็นนะครับเพราะว่า เอฟ ซี เรียกร้องมาหลายว่าคือบ่เอาอยู่เจ้าขนทองนั่นว่าซั่น
อืม
บ่ต้องฝันได้บ่ว่าซั่น
ค่ะ
แต่นี่พี่น้อง
อืม
สันดอกนะครับ เนี่ยจังหมู่บ้านนี่ก็ได้นะห้าสามนะตรงๆนะครับ
จับแล้วไปนี่พ่อยห้าจับไปนี่
จับไว้แล้วพอห้าจับไว้แล้วนี่
จับไปแล้ว
ก้อนสิไปไถก้อนสิไปตัดเฟี้ยงก็เลยจับไว้
จับไว้จักคู่
จับไว้สี่
อืม
สี่คู่สี่หาง
ค่ะ
มันก็จะมี
มี เดี๋ยวนะ
ก็จะมีสี่สอง
มี
สี่สามสี่เก้าห้าเก้า
มีตัวใดแน่ก่อน
สี่สองสี่สาม สี่เก้าห้าเก้า
สี่สองสี่สามสี่เก้าห้าเก้า
สี่เก้าห้าเก้า
อืมที่จับ น่าจะมา โตที่
คิดว่าจะมา
อืม
นะครับ
โตคิดว่าสิมา
จับให้สี่หาง
จับสี่หาง
สี่หาง
หาเก้าลืม
หืม
หมุนหัวเลขเก้าให้เพิ่นน้ำแน่
แน่มันสิหลายตัว
เอามันมีหา มีเลขหกนี่นั่น หาหกบ่ท่านออกนี่พอให้ห้า
เอาอยู่บ่
กันกัน
เอาสันเอาเอาเอาเขียน
กันกันกัน
เอาเขียน
กันไว้แน่แม่
คลิปนี้เป็นคลิปเจ้าขุนทอง ตำลาวเจ้าขุนทองเด้อ นะครับ ตำลาวเจ้าขุนทอง ตำลาวเจ้าขุนทองเด้อพี่น้อง พลอยห้า เดี๋ยวล่อฝันพลอยห้าฝันอีกก่อนแต่ว่าเมื่อนี้พลอยห้าขออนุญาตปล่อย ให้โชคให้ลาภกับพี่น้องพร้อมเลยที่สิเบิ่งไป
พร้อมแล้วค่ะ
นี่เด้อ นะครับ ตำลาวเจ้าขุนทอง ให้พี่น้องพิจารณานะครับเพราะว่าออกดีซะเหลือเกิน เบิ้งมือเอื้อนนี่สิออกบ่นะครับเราสิให้อีกบ่เจ้าขุนทองเพิ่นสิให้เฮาอีกบ่นะครับ
ให้
ให้มันบ่
จ้า
อันเกิดว่าพลอยห้าบ่ฝัน ก็สิเป็นชุดนี้ อันเกิดว่าฝันก็สิบ่บ่หลายคู่หลายหางดอก
ค่ะถ้าฝันมาเข้ากันตรงกันกัดจัดหนักเลยเนาะ
ครับก็จัดหนักเลยนะครับ
ค่ะ เอาย้ำว่าเป็นแนวทางเด้อจ้าพี่น้องเด้อ
เป็นแนวทางพี่น้องนะครับบ่รู้ได้ดอกว่าสิออกตัวใด อ่ามีมี มีมือนี้นะครับมันอาจจะเป็นสองคลิป นะครับคลิปมือนี้คือเจ้าขนทองนะครับ
ค่ะ
คลิปมืออื่นหรือว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยเป็นฝันของพลอยห้า นะครับ อย่าว่าหลายตัวแล้วอย่าว่า เอาอีกแล้วอย่าวางสันจังสี่นะครับ
อืม
บ่มักว่าเป็นอย่างเลื่อนผ่านไปเลยนะครับผม อ่ามีคอมเมนต์อยู่เมื่อวานนี่ว่าเอ้าคือว่าสิบ่ให้ มันก็ฝันเนาะ ก็เลยให้
ค่ะ
นะครับปฏิว่าผิดสัญญาบ่รักษาคำเว้าอันนั้นถ้าพลอยห้าฝันพอไม่ห้าก็อยากให้นะคันให้แล้วมันก็ถูกเห็นบ่ล่ะห้าสามนะครับ
แม่น ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วอย่าว่ากันพี่น้อง แล้วมันก็เป็นหน้าที่ของพลอยห้าอยู่แล้วนะสิต้องให้นะครับผมเพราะว่า จังได้ก็ต้องให้นะครับแต่ว่าช่วงมันบ่เข้าแบบว่า อยากหยุดซื่อๆเอ้าสำหรับคลิปนี้เมื่อนี้นะครับผม ตามลาวข้ามโขงวันที่สิบสี่ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับมีสี่สอง สี่สาม สี่เก้า ห้าเก้าตัวกัน คือห้าหก
ค่ะ ก็สีกันก็ถือว่าอยู่ในนี่ในเจ้าขนทองคือเก่า
ครับ
ค่ะ มันห้าเก้าแล้วหมุนหัวเลขเก้าลงมาเป็นห้าหก
ครับ
เอา ฝากพี่ตอนน้อง เอาไปพิจารณาเบิงเนอพอยห้าถูกพิจารณากันเด้อจ้าเด้อเป็นแนวทาง
ครับผม เห็นเห็นตัวเลขชัดเจนบ่หน่อยเบิ่งไงนะ
นะคะ ชัดเจนค่ะ ชัดเจนชัดเจนอยู่จ้ะ
ชัดเจนเนาะ
อ่ะปล่อยห้า
โอเคเนาะพี่น้องเอาฝากตอนพี่ตอนน้อง
ค่ะ
รอวันพรุ่งนี้พอยห้าสิบฝันหรือบ่ฝัน เจอกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับโชคดีกันครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ